คุณตาคุณยายถือไม้เท้าควงคู่เข้าโรงหนังดูบุพเพสันนิวาส 2 เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ประทับใจใครหลายๆคนจนทำเอาน้ำตาซึมไปเลยทีเดียวสำหรับคลิปคุณตาคุณยายคู่หนึ่งที่เดินทางไปชมภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส 2 ด้วยกันโดยคลิปสุดประทับใจนี้ได้โพสต์ลงใน TikTok ที่ถ่ายทอดนาทีแห่งความทรงจำอันงดงามของคุณตาคุณยายที่พากันเข้าโรงหนังครั้งแรกในชีวิตเพื่อไปดูหนังเรื่องบุพเพสันนิวาส 2 ด้วยกันพร้อมระบุว่าเป็นครั้งแรกของการดูหนังในโรงภาพยนตร์ของคุณยายซึ่งเพลงที่เลือกมาประกอบคลิปก็คือเพลงประกอบภาพยนตร์ที่เลือกเอาเนื้อหาเพลงว่าถ้าเธอพบใครคนหนึ่งที่เธอให้ความสำคัญเมื่อเธอสบตาคู่นั้นเธอรู้สึกอย่างไรรักหนึ่งอาจเกิดขึ้นด้วยใครลิขิตหรือมันอาจเกิดด้วยตาต้องใจหรือมันอาจเกิดด้วยเหตุผลใดใครเล่าเลยใครจะเลยล่วงรู้เรียกว่ากลายเป็นคลิปสุดน่ารักที่น่าประทับใจจนทำเอาน้ำตาซึมไปเลยทีเดียวซึ่งหลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายขอขอบคุณข้อมูลจากกระแสข่าวขอบคุณค่ะ